นี่นะฮะ ความสุขหลังเลิกงานนะครับ หลังจากเวลางานเราก็ มาดูแม่องุ่นกับ เจ้าดอกคูณกับ ดาวเรืองนะครับ นะ กำลังคิดแทะหญ้าเพลินๆและหญ้ายาวไม่ชอบนะครับ ชอบหญ้าสั้นๆหญ้าสั้นๆนี่แทะชอบของชอบเขาเลยล่ะครับนะ ของชอบเขาเลยนะ ก็วันนี้นะครับได้ ได้รับคำติชมจากนะครับเจ้าของ เจ้าของป๋าปังนะครับ ก็ มา ชมว่านะครับแม่พันธุ์ทรงดี ครับแม่พันธุ์ทรงดี นะครับ ก็ขอบคุณนะครับนะเป็นกำลังใจสำหรับ มือใหม่อย่างผมนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ พบเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ วันนี้กินหญ้ากันง่วนเลยนะครับนะชอบเลยหญ้าสั้นนะ ชอบเลยนะครับ แทะ ขยันแทะเลยนะครับ สวัสดีครับ